สวัสดีครับผมเองครับ Tun TV อยู่กับใครก็ไม่รู้ครับ ใครวะ
สวัสดีครับพบกับผม คนบ้าข้างถนน
คุย ไปตัดไม้เลย
เออปรับมุมมองคืนก่อน
ก็ปรับมุมมอง พบกับเอาการเอาชีวิตรอดครั้งใหม่ครับผมกับน้อง
คนบ้าข้ามถนนที่ไหนวะ
<laughs> ไมครับเวอร์ชันนี้เป็นไมครับอะไรบอกมา
เวอร์ชันล่าสุดเป็นเวอร์ชันทดลอง ที่ยังไม่เต็มตัว
เวอร์ชันอะไรล่ะ
เวอร์ชัน1
1.1.1.
1.1.1.1
ทุย
จุดถุยยาวไป
1.1.0 ครับเวอร์ชันบิว1เป็นเวอร์ชันทดลองอยู่ครับ
ตอนนี้เราก็มา
ผมบอกครับอันนี้คือเอาไว้ใส่แค่กับตุ๊กตานั้นเฉยๆครับอันตรงช่องนี้ครับ ช่องแบบคล้ายๆเหมือนในคอมครับที่ถืออีกมือหนึ่ง
แต่ว่าใช้กับตุ๊กตาคืนชีพ
นะครับ แต่ใช้กับอะไรก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมใช่ไหม
ใช่ ตัวต้ม
ครับกองครับ
ไม้หาย
อยู่ข้างล่าง โอ้ตัด
เอาอีกแล้วเหรออยู่บนเกาะอีกแล้วเหรอ
ฮะ มึงเอา <laughs> ไหน
เอาอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราเกาะจริงปะ ไม่เกาะ
โอเค
เดี๋ยวขอสำรวจดูก่อนใช่เกาะปะ ชัดเลย
เกาะ
น่าจะใช่เลยล่ะ
เอาอีกแล้วเหรอ
ใช่เลยล่ะเกาะแต่ต้นไม้เยอะว่ะครั้งนี้
อีกแล้วเหรอ
ต้นไม้เยอะอยู่ต้นไม้เยอะอยู่
โอเค
ทำกล่องครับ
กอใหญ่กอใหญ่ทำแล้ว นี่เดี๋ยวเอาไปให้
นี่
ตัดกล่องคราฟก่อน
โอ้โหขนาดหลอดเลือดกับหลอดอาหารก็มาอยู่ตรงนี้นะครับเหมือนในคอมเลยครับ
เอาไปเอาขวานไป
ส่วนช่องของที่แบบเอาไว้ใส่พวกโล่อะไรแต่โล่ยังไม่มีครับเวอร์ชันนี้ เอาไว้ใส่พวกนี้บางครั้งมันจะมีโอกาสหน้าที่แบบ ใส่พวกโล่แบบจะมีปุ่มให้กดข้างๆแล้วมีโอกาสใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
แต่ก็ไม่รู้ว่าเดาไปก่อน
ใช่
<laughs> ถ้ามีแบบนั้นก็ดีเลยล่ะ
แล้วปลากินอาหารก็
ไหน
โคตรเท่เลย
มีแอปเปิลไหม
ไม่มีอ่ะ
ช่างไม่
เดี๋ยว
แกะ
พอได้อาหารเดี๋ยวเอาให้ดู
ครับ เดี๋ยวจะให้ แฮกกินให้ดูเลยครับ แบบท่าโคตรโอเหมือนในคอมเลยครับ
เหมือนมาก ไม่ก็ไม่ค่อยมากนะ แต่ว่าเหมือนใส่แบบ texture แบบ
ไม่เหมือนใส่ mod อะไร
ความสมจริง
mod อะไรแบบสม
มันความสมจริง
แบบโอ้โห
อืมโอเค
ตัดตัดตัดไปขุดหิน
ไม่
เออ
ตัดไม้อยู่ ตัดไม้อย่างเดียว ตัดไม้สร้างบ้าน
เออ
เฮ้ย
เยอะ แกะ แกะยังไม่ฆ่าครับ เดี๋ยวรอให้มันได้เหล็กก่อน
ตอนนั้นเล่นแบบไม่ได้อัดคลิป
ฟ้าผ่าบุมบับบุมบับ
เออใช่แล้วก็เจอเพชรสองอัน แต่พี่ตั้นเขาตายไป
เสือกตาย ตก
กูเลย
ตายทั้งคู่เลยเลิกเล่นแม่ง
เออเอาชีวิตรอดใหม่
เดี๋ยว
เอาชีวิตรอดอันเก่า part หนึ่งของตั้นอ่ะ
อันไหน
ที่ว่าลงแล้วอ่ะ
อ๋อ อันนั้นเอาอันนั้นนี่หว่า อัน คือว่าผมอัปเดตปุ๊บมันก็หายไปหมดเลยครับ เพราะคือว่าต้องลบ Minecraft แล้วโหลดใหม่
โอเค
แล้วมันก็หายไปหมดเซิร์ฟ ยกเว้
แล้ว
น skin <laughs> ใครยังไม่รู้คือแบบมี skin Power Ranger ด้วยครับ skin
ใช่
<laughs> แบบ
โคตรหา
เออ skin ฟรีมีแค่สีแดงกับสี
เหลือง
มาสำรวจดิ มันก็ใหญ่อยู่นะ
ก็ใหญ่อยู่
เดี๋ยวจะไปสร้างบ้านตรงนั้นด้วยนู่น
เออไปสร้างบ้านตรงนั้นแหละ
สร้างสะพานข้ามแบบนี้
เหมือนพี่เต้เหรอ โอ้โหทำเหมือนพี่เต้ซะเลยได้
เคลียร์ดินแป๊บ
เคลียร์ดินปรับระดับดินก่อน ทำไมไม่ทั่วก่อน
ครับดิครับ ขี้เกียจครับ
เดี๋ยวเอาของค้าไปให้ อยู่ไหนเนี่ย
หืม
ตั้นอยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวไป
ฝั่งไหนวะ
หา แง่เห็นชื่อแล้วน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
แม่งแป๊บเดียว5 นาที วัด
ฮะ
แป๊บเดียว5 นาทีแล้ว
เดี๋ยว ถ้าคลิปนี้จบเดี๋ยวทำต่อเลยไหม
ไม่รู้
แบบต่อเลย
ทำต่อแต่ก็ต้องลงคลิปนี้ก่อนแล้วก็ค่อยมาทำต่อ
โอเคเดี๋ยวถ้าคลิปนี้แบบมันช้าไปเดี๋ยวจะลงต่อเลย
คืนนี้ยาวๆ เคลียร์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 เดี๋ยวตรงนี้นี่แฮก ใช้ขวานนี้นะ หมามาจากไหนอีกแล้ว มันวิ่งไปเมื่อกี้นี่ ช่างมัน จึ๊บตัดเข้าไป ตัดหรือขุดขุด เขียนระดับดินไม่รู้สึกว่าเวอร์ชันนี้ขุดดินช้าครับผม ให้มันความสมจริงนิดนึง วัดหลอดอาหารลดแล้ว มีอาหารไหม
No หลอดอาหารไม่ลดเลย
จะทำให้คนดูเลยล่ะ จำได้แถวนี้มันมีไก่อยู่นะ เปล่า ไก่หรือหมูวะ
มาเดี๋ยวทำมันให้อาหารลดแล้วไปฆ่าสัตว์มาสักหนึ่งตัวเดี๋ยวทำให้อาหารลดรอ
ไม่หรอกตอนนี้พี่อาหารลดแล้วล่ะ
แล้วก็จะเห็นไหมล่ะเดี๋ยวให้ทำให้
เฮ้ย มีเห็ด พอดีเลย <laughs> มีเห็ดพอดี
กินอะไร กินเห็ดเหรอ
เอาทำซุปเห็ด
กินได้เหรอ
มี2อัน เห็ดนี้พอดีทำ แต่ทำได้อันแค่อันเดียว ทำถ้วยแป๊บ
กลับมาบ้านแล้วเราทำถ้วยเลย
ให้แฮกหลอดอาหารลดยังล่ะ
กำลังพยายามทำอยู่
ฮึบ
แบตจะหมดละ
อะไรนะ
แบตจะหมดละ power bank ได้เท่าไหร่อ่ะ
แต่เครื่องนี้แบตมันเสื่อมไง เดี๋ยวทำถ้วยแป๊บ
โอ้ยลดแล้วลดแล้วพอดีนะ
วัด ทำไมมาลดตอนนี้
ฮะ
แป๊บนึง ใช่แบบนี้หรือเปล่า
เอาแบบไหนก็ได้
ไป
เอามา
เนี่ย
ไหนวะ
ไป
ดูนะ
เงยหน้าขึ้นดิ ดูครับ ดู กิน ไหนไหมครับ โอ้โห
โคตรเท่
แล้วไม่ให้กูกิน
เต็มหลอดเลยหลอดเต็ม
กูเห็นวัวแล้วล่ะ
วิดีโอวงเลย
<laughs> ขวาน
แกอย่าพึ่งนะแกอย่าพึ่ง
แกะเดี๋ยวให้หาเหล็กให้ได้ก่อน เคลียร์ดินดิ 7 นาทีแล้ว อุ้ย แกะ โทษที
เคลียร์ดินเลย
แบบคือว่าแบบท่าน ประมาณ10 นาทีผมแบบจะตัดแบบไม่ได้บอกลา เพราะมันยังไม่จบครับ จะลงคลิปนี้ก่อน แล้วก็เป็นอัดอีกต่อ แล้วก็ลงแบบพร้อมกันเลย ใช่ไหม
อือฮึ
หลอดอาหารลดไปสุดๆ
ต้องจะทำอะไรเนี่ย อุ้ย
หิน
แฮกรู้วิธีการปั๊มแฮกรู้วิธีการปั๊มแล้ว
ฮะ อะไร
เดี๋ยวจะแฮกรู้วิธีการปั๊ม
ไหน
เดี๋ยวปั๊มให้ดู ดูวิธีการปั๊มไม้ละ
อะไรวะ
เดี๋ยวตอนแรกมี64อันใช่ไหมวางปุ๊บไปหมดนี่ดูจบ ได้64มันก็ได้เท่าเดิมตอนแรกมันได้แค่48อันนี้มันมีแค่48อัน ยังงงอยู่เลย
ไหนวะ
อย่าทำดูดิ
อ๋อกดย่อมๆเป็นการเอาไม้มารวมกันแบบรวดเร็ว
นั่นแหละแต่ตอนแรกมันมีแค่48 อัน
จะได้ดีเหมือนกันเวลาเอาของไม่ต้องกดหยิบเอาแบบนี้
มาเดี๋ยววันนี้จะสร้างบ้านแล้ว จะข้ามแล้วด้วย
ขอไปขุดหินแล้วกัน
แต่คุณเอาไปจะสร้างบ้านเล็กๆไว้ให้
เผื่อเจอเหล็กด้วยไง
เอาว่าหมูท้ายโวโอ
ไม่เปิดเพลงเยอะ
เดี๋ยวหน้า
ข้างกองคราฟเลย ขุดลาย แค่คนโสด แค่โสดดีกว่า
บ้านเล็กมากเลยเนี่ย
โอ้โหใหญ่อีกนิดนึงก็พอมั้ง
เอ้ยเดี๋ยวค่อยขยายตัวนี้ มันจะค่ำแล้วเราไม่มีเวลา
ก็แค่คนโสดทุย ครับผม9 นาทีแล้ว เดี๋ยว ทำป่ะมีเหล็กอยู่นี่ตรงนี้นี่
ไม่มีพี่แอน
มันมืดหน่อยก็ขอโทษด้วยนะครับ
เพราะคนเล่นยังมืดเลย ยังมองเห็นว่ามืดเลย
มันเป็นถ้ำขนาดเล็ก สามารถทำเป็นบ้านได้อยู่นะนี่ เอาไหม มาอยู่ในนี้ก่อนเถอะ
อยู่บ้าน
ฮะ
ครึ่งไม้ครึ่งดิน
โอ้โห เอาดีแล้วมาอยู่ในนี้ก่อนเถอะ
โอเค เดี๋ยว
ของครับลงมา
ไปเดี๋ยวเอาของค้าลงมาให้ อะไรนะวันพรุ่งนี้
เออ10 นาทีแล้ว
ตอนนั้นไมค์ครับแฮกเล่นกับเพื่อนอะไมค์ครับมีอาถรรพ์กว่า
อะไร
อะไรวะตอนนั้นมันเป็นรูปไม้กางเขนใช่ไหมล่ะ
โอ้อันพี่ก็เคยเจอแล้ว
ไม่มันเป็นรูปไม้กางเขนปุ๊บเพื่อนบอกว่า303จงออกมา ทุกคนหลุดเลยแม้แต่เจ้าของเซิร์ฟก็ยังหลุด
วัด
หลุดหมดเลย
เน็ตแม่งหลุด
หลุดหมดเลย
เดี๋ยวครับเตาเผาอุ๊ย มองไม่เห็น
เอาไป สร้างบ้านอยู่ในนี้เลยไหมล่ะ
ก็สร้างบ้านในนี้แล้วไหมล่ะ
เดี๋ยวจะ
เฮ้ยอย่าไปขุดตรงทรายนะน้ำทะลักเข้ามานะ
ไม่ขุดไม่ขุด
เรียบร้อย เผา เอาถ่านมาทำไฟแล้วมาปักตรงนี้หน่อยมันมืด
เอาถ่านมาสิคะ
ไหนในเตาเผา จะตัดคลิปแล้ว ตัดคลิปแล้วเป็น ไปดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ จะเขียนว่า ไมน์คราฟเอาชีวิตรอดใหม่ หนึ่ง อะไรวะ 1/2 1/2
เริ่มตัดกันเลย
สามนู่น เข้าใจปะ
อ๋อ ตรงนี้ทำเป็นที่เก็บของนะเนี่ย
โอเค เดี๋ยวข้างบนจะเปลี่ยนเป็นไม้นะ ข้างหน้า อยู่บ้านใต้ดินเลยแหละ ไม่ต้องห่วง ใครวะ ปิดไว้ก่อนเลย
โอ้โห ใครวะเนี่ย
ฮะ
โอ้ พี่บีเอฟสวัสดี เอาพี่เอฟไปบ้าน
อาจจะตัดคลิปแล้วนี่ แค่ความโสดมันมันอีก